ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ผมก็วันนี้นะคะ ก็อยู่กันในช่องของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนโหลดเกม yandere Simulator นะ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ YouTube ก่อนเลย โอ้ย <laughs> แอบดูคนด้วยเพราะว่าโหลดไม่เป็นไง ต้องดูคน โอ้ย โคตรลำบาก แล้วก็ต้องพิมพ์คำว่า Mobile Game yandere นะคะเนี่ย แล้วก็จะมีฝรั่งคนหนึ่งนี่ไง Mobile Heaven ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไปก็กดไปที่คลิปเขาเลย แล้วก็ stop คลิปไว้นะ ต่อไปก็กดตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเขาตั้งชื่อไว้อ่ะ อืม กดไป แล้วก็จะมีลิงก์อ่ะ อันเนี้ย book อะไรอ่ะ boss tab เหรอ ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก แล้วก็ขอไปดูก่อนเพราะไม่ได้ดูจบ <laughs> โอเค ดูจบแล้ว <laughs> ต่อไปนะคะ กดไปที่ search ตรงนี้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า yandere simulator อ่าไง พอขึ้นแล้วใช่ไหมให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไป อ้าว ทำไมมันขึ้นภาพอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวขอไปดูคลิปก่อนจำไม่ได้ โอเคค่ะ เราก็ไปดูคลิปมาต่อแล้วเนาะ ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนไปข้างล่างสุด ว้าย ไม่สุดไม่สุด จนไปถึงคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ทุกคนต้องเลือกรุ่นที่ใช้โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ก็ของเราเนี่ยจะเป็น Android นะ ใครเป็น iPhone ก็โหลด iPhone ไป แล้วก็ต้องกด Android ของเรา แล้วก็รอ ขอ stop คลิปก่อน มันรอ โอเค เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าคุณต้องการดาวน์โหลด yandere Simulator อีกครั้งไหม กดดาวน์โหลด โอเค แล้วก็รอ รอ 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 โอเคโชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บนึงอ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราเนี่ยจะต้องไอ้นี่ก่อน แป๊บนึงนะ โอเค มันจะมีคำแบบนี้นะ เราบอกว่าเสร็จสิ้นเนาะจำไม่ได้อะแป๊บนึงนะ โอเค กลับมาหน้าหลักแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ยังไม่มีเนาะเอ่อโอเค กด Android เหมือนเดิม กดดาวน์โหลด แล้วก็กำลังดาวน์โหลดใช่ไหม ก็รอไป รอสิเว้ย แล้วแล้วนาย ฉันจะเล่น <laughs> โอเค ต่อไปนะคะให้ทุกคนคลิกทั้งหมดนี้เลย คลิก อ่ะ คลิกเลย คลิกจนกว่ามันจะเปิด เร็วๆๆโอเค กดคำว่าเปิดอย่างเดียวเหรอ โอเค มันบอกว่ากำลังติดตั้งนะคะ อ่ะ what the f- โอเค ให้บอกว่าติดตั้งต่อไป ไม่รู้ว่าอันนี้มั่วๆนะ โอเค ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย กดคำว่าเปิด เดี๋ยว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 หวาดเสียวมาก แป๊บนึงขอเบาเสียงก่อน โอเค อยู่ในขนาดปกติเนาะ กดเลยอย่า
Something is
Something is
wrong
wrong
with me.
กด skip นะคะ มันจะบอกว่า Intel เราจะต้องกดสีเขียวลงไปนะคะ ต่อไปเนี่ยก็ให้ดาวน์โหลดสองอันนี้นะคะ ต่อไปก็ให้กดคำว่า tap to Intel นะคะ รอก่อน ต่อไปนะคะ อุ้ย กดคำว่ารับค่ะ แล้วก็รอนะ เดี๋ยวขอ stop คลิปก่อน เพราะเครื่องเราเนี่ยถ่ายได้แค่สิบนาทีเนาะ อันนี้เดี๋ยวรอเราแป๊บหนึ่งนะ เราจะต้องไปช่วยแม่ยกข้าว เดี๋ยวขอ stop คลิปไว้เนาะ โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราเนี่ยได้โหลดอืมสองแอปนี้มาแล้วนะคะ ก็ต้องเล่นนะประมาณสามสิบนาทีหรือเปล่า เดี๋ยวขอไปดูคลิปก่อน ยังดูไม่จบ เหนื่อยจริง ไปละ อ่ะ สรุปก็คือ สามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราขอตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนะ อย่าไม่ให้